สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง พังอุ้มบุญแล้วก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่กระซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ ค่ะบรรยากาศช่วงค่ำค่ะ สาวมีตัง สาวมีตังสู่รุดเล่นไปบ้านพี่บัว ไปหาบัวตุ่มบัวลอย ดีใจแห้งสู่รุดเล่นไปเลยค่ะ แม่ฟ้าใส อาบน้ำแล้วเตรียมเขาบนนอน บรรยากาศช่วงยามมื้อแลงค่ะยามมื้อแลง อากาศเย็นเย็น หญ้าบริเวณนั้นกินดีค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก แม่ฟ้าใส อ้วนแห้งค่ะ อ้วนหลายคือบ่ คือ บ่ท่านหู
ดอกนี่นะ
<laughs> อ้วนแห้งค่ะอ้วนแห้ง นี่ค่ะ เบิ่งทางหลังปั้นอุ้มบุญเลยค่ะนี่ แนมทางหลังว่าแตะอุ้มบุญ หนาตึบ
โอ้ยกินของหวานเนอะ
เอา
เดี๋ยวนะ
เอาสิ
นะ
เอามามามา
เอา
แตกจ่อย
ลูกก็กินดีค่ะนี่
เกาะเลย
ลูกก็กินดี
โอ้มีเสียมพร้อมเลย
อืม
แตก ที่ต่างที่เขาแตก
ว่า
ตีนตีนปั้นเสียมแล้วผุนค่ะแตกก็แตกค่ะตีนนี่ ตีนแตก
โอ้พี่น้องมาหากันเลย
ต่างที่บนแตก
พี่เด้อ
ต่างที่บนแตก
มาบอลแตกด้วย
บอนแตกแล้วค่ะมีตัง
แตกลูกแรก
โอ้ ผู้บ่าวพ่อยมากับแม่ แม่โมมี่ เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นสร้างสร้างดินแดงค่ะสร้างสร้างดินแดงก็สร้างดินดำ สาวอุ้มบุญ
ไปไม่ติดเลย
พี่พ่อย ผู้บ่าวพ่อยมากับแม่แม่โมเม่ ไปแล้ว ผู้สาวกับมนโลกโลกอยู่ผู้สาว เอ้ยเอ้ยเบียดแม่แล้วพุ่น เอาเอาเอาโอ้ย อยู่ใกล้ก็บ่ได้ มีแต่สิเบียดอย่างเดียว เตรียมเข้าบ่นอนแล้วค่ะลูกสาว เตรียมพร้อมสิเข้าบ่นอนแล้ว มาอหยังอีกผู้เบา เฮ้ย ไปไสน้อสิมาหยังพี่ เบิ่งเบิ่งลูกสาว โอ้ยน้อ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าไปเบียดแม่หลายน้องในท้องที่ตกใจ ตื่น
เมโม่บ่ได้เลย จังเขามีความผูกพันบ่เนาะ เห็นตอนไหนใกล้ชิดยามใดถูยามนั้นเลยน้องอุ้ม
มักแห้งถือใจ แม่โมเม่บ่หูเฮ็ดเด้
โมมาพี่ลูกมาพี่มาหาน้องน้องพี่ละ สาวนะคะ สาวอุ้มจะพยายามสิจีบน้องพลอยค่ะแต่ว่าน้องพลอย น้องพลอยบ่เล่นน้ำเลยค่ะย่างหนีอย่างเดียว
แม่ฟ้าใสสิเขาเมื่อนอนแล้วค่ะเพิ่น เขาบ่นอนแล้ว
เดินวนน้องพลอยอ่ะไปสายพลอยพลอยไปสายพลอย
นี่สาวมีตัง สาวมีตังขี้ดื้อได้แนวเล่นแล้วค่ะนี่ บอลแตกไปแล้วลูกหนึง สาวขี้ดื้อเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ได้ของเล่น ของเล่นพี่อุ้ม
โอ้ยถูเมโม่กับเขาเลยเนาะ
เอ้ย
ถึงสักประตูใหม่เลยทีแม่โม
น้อย โอ้ยน้องสิตกใจน้ำทองแหม
นางอุ้ม
ฮะฮะฮะ
โอ้ สงสัยสิได้ลูกสาวบ่ค่ะน้องอุ้มนี่เตี้ยอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นข้างนั้นก็คือข้างนี้ค่ะน้องอุ้ม
ดีครับแจ่มใสดีครับ ยังทุกคลิปครับ
น้องอุ้มค่ะ แม่โมสิได้น้องผู้หญิงผู้ชายน้องอุ้ม ลูกชายก็ดีนะคะ
แม่โม่อยู่ดินแดงก็เลยโตสีแดงแหน่จักหน่อยค่ะตอนอุ้ม อุ้มอยู่ดิน ดินขาวบ่มีดินแดง
ยาบอก โอ้ยบอกยาชุบบอกยา
มา เออไปไปลูกไปมามาพอมา ดูมาเออ
ยาหน่อย
ถอย
ถอยถอยถอยครับ
ถอย ถอย
หาสาวอุ้มที่นาน้องพลอย
มองจับ
บอกยาเขาพูดแล้ว
ถอยหอมดิ
พาน้องพลอยมาเลย
ถอยมา
ที่บ้านน้องอุ้มนะคะ
มา เย้ มา
ผู้บ่าวพ่อย
แม่โม่ที่น่ะ
มื้อนี้มี มีผู้บ่าวมาส่งเขานอนค่ะมื้อนี้ผู้บ่าวส่งเขานอน ผู้บ่าวพ่อยมาส่งเขานอน ลูกสาวหล่า
ไม่ใช่สมแล้ว
มาพี่มามามาพี่พี่ถอยมา พี่พี่มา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 พี่ มามา
แจกอีก แจกอีกแจก
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง อุ้มบุญแล้วก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ ฝากเป็นกำลังใจให้ ไปละตีเมื่อละตี ย่างออกกำลังกาย
พ่อพ่อมาใส่เร็วดี เร็วดี เร็ว
ไปแล้วพุ่นค่ะน้องดาวก็ไปแล้วพุ่นหาเที่ยว
หาหน้าโน่ไว้ก่อน หาหน้าโน่
ไปแล้วผู้บ่าวไปแล้วสาวอุ้ม วนอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณโครงการโคจานาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ